สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ เป็นวันหยุดของผมครับ ผมจะมา รีวิวนะครับ ผงสมุนไพรยอดนักรบนะครับ แล้วก็อาหารยอดนักรบให้เพื่อนๆฟังนะครับ ผมจะ มาบอกสรรพคุณกับเพื่อนๆนะครับ ว่า ผงสมุนไพรมีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มี ลูกค้าใน 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ที่สั่งสมุนไพรไปแล้วนะครับ แล้วก็นกที่มีอาการจามนะครับ ก็หายก็ดีขึ้นนะครับ นกจากที่ไม่ร้องก็ร้องนะครับ นกจากที่ขี้เหลวถ่ายเหลวนะครับ ก็ถ่ายมาเป็นก้อนปกตินะครับ นกที่ไม่คึกก็คึกนะครับสำหรับสรรพคุณของผงสมุนไพรเนี่ยนะครับอาจจะโดดเด่นเลยนะครับ จะโดดเด่นก็คือว่ารักษานะครับ อาการไข้หวัด จาม ขี้เหลวนะครับ ขี้ขาวจมูกตันนะครับ นก ซึม จามไรถุงลมนะครับ นกจามอ้าปาก นกเสียงแหบ หลอดลมอักเสบ ระบบทางเดินหายใจนะครับ สำหรับข้อแรกนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ นกเนี่ย มักจะ เป็นตอนช่วงที่เกิดฝนตกนะครับ ไม่ฝนตกก็อากาศเย็นนี่แหละครับ นกก็จะเป็นหวัดนะครับ ก็จะมีอาการจามนะครับ มีอาการจาม มีน้ำมูกนะครับ ผงสมุนไพรของเรานะครับ ที่คัดสรรมาจากธรรมชาติแล้วเนี่ย ก็สามารถเข้าไปรักษาได้นะครับ 100% นะครับ 100% สำหรับ นกที่ จามเรื้อรังเนี่ย หรือไรถุงลมปอดเนี่ย ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนะครับ บางตัวก็ 2-3 อาทิตย์นะครับ กว่าจะหาย แต่ถ้าเกิดว่าไอ้นกที่ เป็นหวัด กระทันหันเหมือนกับคนเรานะครับ เหมือนกับคนเราถ้าเกิดว่าเราเป็นหวัดอย่างนี้ บางทีบางคนก็เป็น 3 วันหายนะครับ บางคนวันเดียวหาย บางคนถ้าเกิดว่าเป็นไข้หวัด แล้วก็มันพัฒนามาเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ย บางทีมันอาจจะลงปอด 7 วันถึง 10 วันกว่าจะหายนะครับ นี่สำหรับนกจามนะครับ ผ่านไปแล้วข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่2คือ ใช้ล้างสารกระตุ้น ตกค้างในตัวนกนะครับ สารกระตุ้นคืออะไรครับ สารกระตุ้นคือสิ่งที่นกไม่ควรจะได้รับให้กินเข้าไปเลยนะครับ ผมก็ บอกได้แค่ว่า สิ่งสกปรกในลำไส้นกในตัวนกที่ก่อสะสมอยู่เนี่ยนะครับ ผงสมุนไพรจะมีตัวยา สมุนไพรที่ ไปล้างไปขับออกมานะครับ ออกมาทางการขับถ่ายนี่แหละ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าอาจจะมีเศษดำๆเศษน้ำตาลเขียวๆออกมาเนี่ยครับ ถ้าเกิดนกได้กินไปแล้วเนี่ยคือล้างสารกระตุ้นได้นะครับ 100% นะครับ หลายๆคนก็ใช้กันมาร่วมกัน 3 4 5 ปีแล้วนะครับ สำหรับสารกระตุ้นนะครับส่วนข้อ 3นะครับขับล้างสารพิษนะครับ ที่นกได้กินเข้าไปนะครับ ขับล้างสารพิษก็ บางทีนกอาจจะกิน ยาปฏิชีวนะ บางทีบางคนไม่ทราบนะครับ ให้นกกินยาพาราเซตามอลของคนอย่างนี้นะครับ บางทีก็ มันอาจจะไปตกค้างในตัวนกนะครับ ไอ้ ผงสมุนไพรของเราเนี่ยสามารถล้างออกมาได้นะครับสำหรับข้อ3นะครับ บำรุงกำลังนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันและต้านทานโรคเนี่ยครับ จุดเด่นอีกข้อหนึ่ง คือนกนะครับเพื่อนๆอยู่ในป่านะครับ นกมันอยู่ในป่าผมบอกไว้ก่อน ไม่ว่านกป่าหรือนกฟาร์มนะครับหรือว่า นกมาจากที่ไหนแหละ นกปกติแล้วธรรมชาติเนี่ยเวลานก ป่วยเนี่ยเวลานกต้องการ สมุนไพรบางตัวเนี่ยนกมันจะไปหากินเองตามในป่านะครับ ที่ผมบอกว่าเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยบางที นก ปวดท้องอย่างนี้นะครับก็ไปหา สมุนไพรตัวหนึ่งมากินนะครับนกเป็นหวัดอย่างนี้ ก็ไปหาสมุนไพร 2-3 ตัวมากินนะครับ นกเจ็บขามันก็ไปหาสมุนไพร บางตัวของมันมากินนะครับ ผมได้บททุกอย่างเนี่ย ที่นกต้องการเนี่ยลงไปใน กระปุกเดียวนี่แล้วนะครับ ลงไป ในกระปุกเดียวนี่แล้วนะครับ ก็ นกจะได้รับในส่วนที่ขาดครับ คือนกเรามันอยู่ในกรงแล้วแต่เนี่ย มันก็ไปหา สมุนไพรอย่างที่ผมว่าไม่ได้แล้วเราก็ต้องเสิร์ฟให้มันนะครับถึงแก้วนะครับ เสิร์ฟให้มันถึงปากนะครับก็นกจะ สมบูรณ์นะครับไอ้คำว่า เสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยและต้านทานโรคเนี่ย ผงสมุนไพรยอดนักรบเนี่ยจะไม่มีสารตกค้างนะครับ เสริมภูมิคุ้มกันอย่างไรหนึ่งนะครับเมื่อเพื่อนๆเห็นฝนตกติดต่อกันสัก2วันเนี่ยนะ2วันเนี่ยวันที่2เพื่อนๆก็ให้กินสมุนไพรดักไว้เลยนะครับกันนกเป็นหวัดนะครับ กันนกเป็นหวัด ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกก็ให้กินอาทิตย์ละครั้งนะครับคือจะต้านทานโรคนะครับ ต้านทานโรคหมายความว่า ฝนตกมาเมื่อไหร่หรือ โรคหวัดมาเนี่ย คือนกโอกาสที่จะป่วยมีแค่ 0.1% แค่นั้นนะครับ เพราะว่านกผมเนี่ยเมื่อฝนตกเนี่ย ผมก็ให้กินทันทีนะครับวันที่2เนี่ยให้กินทันทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็สัปดาห์ละครั้งนะครับ แล้วนกกินเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่านกมาอยู่ในกรง ไว้นานไว้หลายปีนะและทีนี้ไม่ได้รับสมุนไพรอะไรเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้รับ สมุนไพรอะไรเข้าไปเลยพอกินผงสมุนไพรยอดนักรบไปเนี่ยนกก็จะมีอาการคึกอาการกระปี้กระเป๋าครับ เหมือนกับผมเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำงานเยอะๆเนี่ยช่วงบ่ายๆถ้าเกิดได้กิน M150 หรือ พวก ไอ้ขวด10 บาทนะครับ ผมก็จะมีแรงเยอะนะครับ นี่ครับสำหรับเสริมภูมิคุ้มกันและต้านทานโรคนะครับ ส่วนข้อ5ครับ มันจะมีแคลเซียมนะครับบำรุงโครงสร้างของกระดูกนะครับ กระดูก ไม่ว่าลูกนก นก วัยรุ่นนกแก่นะครับ บำรุงรักษานะครับข้ออ่อนขาอ่อนเจ็บขานะครับ แล้วก็ข้อหลุดนิ้วเท้าบวมเนี่ยรักษาได้หมดนะครับรักษาจากภายในนะครับเพราะว่ามันจะมีแคลเซียมมาบำรุง บริเวณกระดูกโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะ เขาใช้กันหายมา หลายคนแล้วครับ ถ้าเกิดว่านก นั่งถ้าเกิดว่านกนั่ง จับพานอย่างนี้ เอาหน้าอกกดพานเพื่อนๆก็ดูก่อนว่าที่บริเวณขามีแผลไหมนะครับที่บริเวณขามีแผลไหมถ้ามีแผลก็ทายาให้มันก่อนแต่ถ้าเกิดไม่มีแผลก็ให้กินสมุนไพรไปเลยครับมันไปบำรุงข้อขาไปบำรุงพวกกระดูกและทีนี้ก็วันสองวันนกก็กลับมากระโดดหายปกตินะครับ นี่ส่วนเรื่องขานะครับ ข้อ6นะครับเป็นสมุนไพรที่ใช้คลายเครียดนะครับ ใช้คลายเครียดก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า นกมันได้รับสมุนไพรในส่วนที่ว่ามันไม่ได้รับมานานหลายเดือนหรือหลายปีเพราะมันอยู่ในกรงนะครับพอมันได้รับไปมันก็มีอาการคึกคักนะครับร้องเล่นเต้นลิกนะครับสำหรับบำรุง การเครียดนะครับ ใช้ในการถ่ายพยาธิแบบธรรมชาติก็อย่างที่ผม ทำไปให้ดูในคลิปแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ให้ไปดูในคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับคลิปถ่ายพยาธินะครับ ส่วนวิธีใช้ก็นะครับผงสมุนไพรนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้น้ำแก้วใหญ่นะ ก็ใช้ผงสมุนไพร2ช้อนนะครับ2ช้อนพูนๆนะครับผสมไป แต่วิธีการผสมง่ายๆก็ ใส่น้ำไปครึ่งแก้วก่อนนะครับแล้วก็ใส่ผงสมุนไพรไป2ช้อนพูนๆนะครับแล้วก็ใช้นิ้วชี้คนๆเมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่น้ำลงไปให้เต็มนะครับ อันนี้สำหรับน้ำแก้วใหญ่นะครับถ้าเกิดน้ำแก้วเล็กก็ ทำวิธีเหมือนกันแต่ใช้ผงสมุนไพร1ช้อนนะครับ อัตราส่วนผสมของ อาหารนะครับอาหารยอดนักรบนะครับ1ช้อนต่อผงสมุนไพรครึ่งช้อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เร่งหายไวก็ผสมไป1ช้อนได้นะครับสมุนไพรในอาหารแต่ไม่ต้องช้อนพูนนะครับ เดี๋ยวนะครับ สำหรับผงสมุนไพรยอดนักรบเนี่ยนะครับใช้กับนกกรงหัวจุก นกบินหลา นกเขานะครับ ไก่แจ้ แล้วก็ นกแก้วพวกสัตว์ปีกทุกชนิดเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ สัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกตัวเล็กๆเนี่ยไม่ใหญ่มากเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู รีวิวนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากที่เพื่อนๆทางบ้านของเราเนี่ยได้รับผงสมุนไพรไปนะครับ กรณีนกมีอาการจาม กรณีนก มีอาการเสียงแหบ กรณีนกมีอาการ ไม่ค่อยร้องเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาร้องลิกกันหมดแล้ว นกจามก็เริ่มทยอยหาย เริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็ นกที่มีอาการต่างๆ เดี๋ยวเพื่อนๆไปอ่านดูนะครับ ไปอ่านดูผมทำสไลด์การตอบแชท ที่เพื่อนๆได้ฝากขอบคุณผมมาแล้วนะครับ ยังไงผมก็ฝาก ช่อง จ่าเกม Family พาเที่ยวนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงผมก็ฝากอาหาร ยอดนักรบนะครับ กับผงสมุนไพรยอดนักรบ ไว้อยู่ในดวงใจเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆไปดูนะครับรีวิวนะครับ สวัสดีครับ อาหารยอดนักรบ นกสด เล่นเหนียว สมบูรณ์ด้วยพลังธรรมชาติ กินจริง ร้องจริง ขี้สวยจริง ผงสมุนไพรยอดนักรบ เสริมภูมิคุ้มกันและต้านทานโรค ขับล้างสารพิษตกค้างในตัวนก รักษาไข้หวัด จาม เรื้อรัง ขี้เหลว ขี้ขาว ไรถุงลมปอด แคลเซียม บำรุงกระดูก รักษา อาการเจ็บขา ข้ออ่อน ขาอ่อน สนใจโทร 0869479653